เออมา
เฮ้ย ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่ที่
มา
map SCP Stranded นะคะแล้วเรายังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลย แล้วมันก็ตกกลางคืนเข้ามาซะแล้วเราโดนจับปล่อยอยู่ในเกาะร้าง
เอ้ ยน่ากลัว เฮ้ยอุ้ยเราเจอเอ้ยเอ้ยมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะไร
วิ่งมา เฮ้ยเอ้ยเราเห็นอะไรแว๊บ
เอ๊ะทำไมจอดำวะแล้วแล้วเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
ๆเสียงอะไรร้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาถึงก็เจอดีเลยพี่แชมป์ตายไปแล้ว
เอออะไรอะไรอะไร
ร้อยครับ
พี่แชมป์ตายไปแล้วเฮ้ย
เรียบร้อย
โดนกัด
เฮ้ยอย่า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 
ทุกคนวิ่งหนี
ตายครับทุกคน
ยังไม่ทันจะเปิดคลิปเลย
ตาย เข้ามาก็โดนฆ่าเลยครับทุกคน
โอ้ยเรียวไปไหม สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่แมป SCP Stranded Yes sir
เย
เอ้อ
ตอนนี้เราอยู่ในเกาะร้างแห่งหนึ่งเป็นเกาะที่เขาเอาไว้ทดลอง
เกาะล้างปะ อืม
SCP ใช่ไหม เขาปล่อย SCP ไว้ใช่ปะมี
อ๋อ
SCP ศูนย์หกเก้า กับ หนึ่งเจ็ดสาม
ศูนย์เก้าหก
เออ นั่นแหละ
อ่ะ
หนูเนี่ยหมดสมาธิก็เพราะว่าดึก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 กันอยู่เงี้ย
โอ้ อ๋อ
โอ้ยก็รอไงรออธิบายอ่ะ
เสียสมาธิ เออ เราต้องมาเอาชีวิตรอดนะคะ บนเกาะแห่งนี้ก็ต้องมีการ survival ตัดไม้
อ๋อ
สร้างบ้าน เก็บอาหาร ตกปลา แล้วก็ต้องหลบซ่อนสิ่งที่น่ากลัวให้ได้ในเวลากลางคืน
เราไปตัดไม้กันก่อนไหมถ้างั้นน่ะ
ได้ได้
ป่า
แล้วเราจะอยู่ที่ไหนอะคืนเนี้ย
มันน่าจะรีมันน่าจะกลางคืนแล้วล่ะน่ะ
นั่นสิ เราเราต้องรีบหาที่อยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไงดีวะ
เดี๋ยว ถ้าเจอตรงไหนพักได้ก็พักก่อนแล้วกันนะ
อะ นี่นี่เนี่ยใกล้ๆเอออยู่เอาฟาร์มฟาร์มแถวๆนี้ไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยไม้ค่าอย่าอย่าแย่ง
โอ้โห
ไม้ค่าใครจะแตะ
ไม้ค่าอย่าแย่ง
โอ้โหเพื่อนแย่งตีหมดเลย
เดี๋ยว แยกกันฟาร์มเฉย
เออไม้ค่าอย่าแย่ง
เราเฉาะอันนี้ไปเลยแล้วกัน ชึบ
เอ้ยเจอบ้านหลังหนึ่งนะ
ชึบ
ไหนพี่จอ
นู่นนู่นนู่นหันไปหันไปฝั่งนู้น
อ๋อ
เห็นเปล่า
เออ
อ๋อ
ไหนไหนไหน
เออ
เออมีนั่นน่ะมีไฟด้วยเนี่ย
ไหนไหนไหน
บ้านหลังใหญ่บ้านหลังใหญ่
วันแรกไปอยู่ที่นั่นก่อนแล้วกัน
โอ้ หนูว่ามันน่าจะใกล้แบบกลางคืนแล้วนะทุกคน
ตัดไม้
เรารีบเข้าบ้านกันดีกว่ารีบกลับบ้าน
ใกล้แล้วเหรอ เออ รีบไปไหน
วิข้างในมีโดนัท
มีพิเศษเหรอ
มีโดนัทด้วยเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเลยค่ะ ในบ้านไม่มีอะไรให้กินเลย
อืมรู้รู้เป็นคนเดียวเลยนะ
อื มกินคนเดียวเลยสินะไม่แบ่งเลยสินะ
ในบ้านไม่มีอะไรเลยอะทำไมบ้านมันแบบโล่งขนาดนี้
อืม
ก็สร้างเฟอร์นิเจอร์เข้าไปเลย
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
โอ้โหตกใจ
โอ้โห
ใจทำไมอยู่ๆมันมืดอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยหนูอยู่ในบ้าน ทุกคนอยู่ไหนกัน
เฮ้ย
เร็ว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 
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
พี่แชมป์มาแล้ว
เข้าบ้านเข้า
น่า
พี่แชมป์มาแล้ว
บ้านเข้าบ้าน
กลัว
โอเคฮะ อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนไว้ดีกว่า
โอเควางแล้ววางแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
วางยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว วางยังไงนะ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
เฮ้ยไม่ได้
ใช่เหรอ
น่าจะเข้า
มันไม่เข้ามาหรอก เปิดไว้เลย
ใช่เหรอ งั้นออกไปดูไหม
ไม่มีอะไรหรอก กลัว
เออไม่มีอะไรหรอกเนี่ยเรากลัวไปเองเออเนี่ยดูรอบบ้านนี่เห็นมีอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร
กลัวไปเอง ว้าว ไหน
ตัวอะไรใครก็ได้เปิดประตูบ้านเถอะเฮ้ยตัวอะไร
เดี๋ยวอะไรวะ
อยู่ขึ้นแล้ว
เฮ้ยนี่ไงเร็วเร็วนี่ตัวอะไรวิ่งอ่ะนั่นไปขึ้นไปยอดเขาแล้วนั่นอยู่ขึ้นกำลังขึ้นไปตรงตรงตรง
โจส่องดิ
ส่อง
เสาอากาศ
มันจะส่องยังไงวะมันแค่คบเพลิงโง่ๆ
ดิส่องดิ อ๋อไม่เห็นอะไรเลยอ๋อไม่มีอะไรนะคะตาฝาดหรือเปล่า
หรือยังไงดี
พี่แชมป์กลัวแล้วก็คิดไปเองไงสร้างภาพหลอน
หรือจะสร้าง
ผมไม่ได้กลัวไปเองเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ทุกคนดู
ทุกคนดูสิจริงๆมันไม่มีอะไรเลยแต่พี่แชมป์แบบกระโตกกระตากไปเองแหละ
เฮ้ยผมเห็นจริงๆนะทุกคนไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่เห็นไม่มีใครเห็นเลยเบนก็ไม่เห็นพี่โจก็ไม่เห็นเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะไอ้แบงค์
อะ
อะไรอ่ะ
ชายไปดิโอ้โอ้โอ้อะไร
อันไหน
เอ้ยเกิดอะไรขึ้น
วะ เดี๋ยวทำไม
อะไรตกใจ
เมื่อกี้มันมีอะไรสักอย่างตัดหน้ากล้องไปแต่แถวภูเขาอะลองฉายไฟดิ
ไอ้แอะ เฮ้ยเพื่อนเราอยู่ๆทำไมหลอนกันไปหมดอย่างเงี้ย
ไม่เห็นจริงดิ
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยโดนหลอกเป็นรายคนแล้วเลยเฮ้ยพี่แชมป์แชมป์ทำอะไรอ่ะว้าย
อุ้ย
โอ้โอ้
ตกใจ
โอ้ตกใจเสียงช้าตอนเช้ามากกว่าอีก
เออเสียงตอนเช้าจำสแกร์มากอ่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะแบ่งหน้าที่กันยังไงดีตอนนี้
เสียง ฟิลไปสำรวจก็ได้เดี๋ยวทีนี้เก็บเลเวลงานบ้านงานเรือน
โอ้ แหมเอาสบายนะไล่เพื่อนไปสำรวจข้างนอกตัวเองอยู่ในบ้าน
เออ
เราเจอแลบเหรอแต่ว่าเราเราต้องไปหาคีย์การ์ด
เฮ้ยมันจะมีพวกผีผีมันออกมาตรงนี้ปะเนี่ย
เฮ้ยไม่น่ามีนะมันน่าจะเป็นทางเอาชีวิตรอดนะอ๋อแต่มันเป็นห้องทดลอง
ก็แชมป์บอกว่ามันเข้า
SCP ใช่ไหม
ก็ใช่นะสิเวลากลางคืนมันออกมาจากตรงห้องนี้ปะ
เฮ้ย
เออ
เอออาหารน่ะมีบ้างไหม
โอ้ไม่มี
อยากได้
เราต้องไปหา
เลยอาหารน่ะหาไม่ได้เลยพี่โจมันแบบขาดแคลนมากนะ
เฮ้ยเรามาสร้างที่อยู่กันตรงนี้เถอะ เรามา
ฮะย้ายที่อยู่เหรอ
เรามาที่อยู่ตรงนี้กันเถอะนี่
อุ้ยทำเลตรงนี้น่าจะดี
เดี๋ยว
นี่มีน้ำด้วยขอกินก่อนเลยละกัน
อุ้ยแต่ว่ามันเราต้องรีบสร้างเลยนะเพราะว่าเรามีเวลาไม่มากแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมารับที่บ้านเก่าด้วยสิวะ
ไปมาเองเลยเนี่ยอยากอยู่คนเดียวไม่ใช่หรอ
เออ
เอางั้นเลยเหรอวะ
<laughs>
มีพิซซ่าสามอันใครหิว
อ่าเนี่ยพี่โจพี่โจ
เบนซ์อยู่ไหนวะ
บ้าง
นี่นี่นี่
พี่แชมป์หิวไหม
ย้ายบ้านก็ไม่บอกอุตส่าห์ปัดกวาดที่นู่นให้
หิวกินแหละ พี่โจเอาไหมเนี่ยพิซซ่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเหยียบเลย
ถ้าเรากระโดด
โอ้เหยียบเหยียบ
ไหนวะ
เหยียบพิซซ่าเหยียบเหยียบ
กินของเหยียบด้วย เฮ้ย
ก็คือแล้ว
เอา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 อยู่ดีๆก็มืดอย่างฉับพลัน
ถ้าเรา
เนี่ยเดี๋ยวหนูไปอยู่ข้างบนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวเรา
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไหน
อะไรมา
มาแล้ว
อะไรมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพยายามจะเข้ามาเฮ้ยน้อง
เฮ้ย
อ้าว อ้าว น้องออกไป
เดี๋ยวมัน
เอ้ยเอื้อเอื้อเอื้อมันกระโดดได้เอ้
ว่า
ย
โอ
แล้ว
้
เฮ้ยมันกระโดดได้สูงโคตรสูงเลยอุ้ยมันกระโดดหนีออกไปแล้ว
โหยคนสร้างบ้านสร้างยังไงเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
<laughs> เราสร้างอยู่คนเดียวไม่มีคนช่วยสร้างเลยอะ
โอ้โห มันกระโดดมาอย่างง่ายดาย
ต้องโทษคนล้อมรั้วล้อมล้อมทำไม <laughs> ไม่ได้ช่วยเลย เออเฮ้ยมีคนผิวปาก เฮ้ยรอดแล้ว
โอ้ย
ไปเราไปหาเบ็ดหาของกิน
ทำมาหากินกันต่อ
หืม
เฮ้ยตรงเนี้ย
เอ้ย อะไรอะ
มันปล่อย SCP หนึ่งเจ็ดสามน้องฟิวอยู่ไหน
ทุกคนอยู่ไหนกันทุกคนอยู่ไหนกันทุกคนอยู่ไหนกัน
ไปเจอตรงหอคอย
เอานั่นไงพี่ฟิวนี่ไง
อ่ะดูดิว่าการดมันเปิดได้ไหม
อ่าพี่โจลองเลย
โอเคสักพักเปิดมา
อ่ะ
พี่โจ
เฮ้ย
เข้าได้เอ้า
เข้าไปแล้ว
พี่โจ
พี่โจเข้าไปคนเดียว
พี่โจเข้าไปคนเดียว
เอ้า
อุ้ย
เอ้า
เกิดอะไรขึ้นอะ
เอ้า มันต้องเข้าไปคนเดียว
ถือต้องถือคนละใบ
ใครมีการ์ดเข้าไปได้
อ๋อมันต้องการสี่อันเลย
ฉะนั้นเราต้องทำฐานป้องกันแล้วก็ไอ้นี่เก็บการ์ดให้ครบเพื่อจะได้ไปพร้อมกัน
อ
ไหนพี่แชมป์เห็น
อ๋อ
๋อ
เขาจะไปเล่นน้ำไง
คือเราจะยึดตรงนี้เป็นบ้านเราอยู่ใช่ไหม
ชั่วคราวอยู่ชั่วคราวก่อน
บ้านดีๆมีให้อยู่ไม่อยู่มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
มันใกล้น้ำไง
โอ้แล้วใกล้น้ำแล้วมันช่วยอะไรคุณได้ก่อนนะถามจริงมันจะกลางคืนยังวะจะได้ออกไปทำงานบ้าง ว้ายนั่ไงออกมาแป๊บเดียวคือแบบกลางคืนอยู่ตั้งนานเราก็ไม่กลางคืน
เฮ้ย
พอออกมาปุ๊บแม่งก็กลางคืน
มาเป็นแรปเลย
จังหวะชิดคอมดี
เลย รอบนี้เราต้องไม่ตาย
เจ๊
SCP ศูนย์เก้าหก นายไม่ได้กินฉันหรอกรอบเนี้ยบอกเลย
เออลองหามันดิลองส่องไฟหามัน
จริงเหรอ
มาสิมาสิ
ดูอยู่แถวนั้นไหม
นั่นมันหลอกสิ
อะไร
ว้าวว้าวมันมาแล้วตกใจอุ้ย
อุ้ยอุ้ยมันมาแล้วเหรอ
อะไรอะไร
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันกระโดดมันกระโดด
ไหน
ไหนไหนตรงไหนครับตรงไหน
อุ้ยมันอยู่อุ้ยเมื่อกี้หนูเห็นแถวๆนี้แถวๆนี้
อืมไกลไหมอยู่ใกล้ไหม
ประสบการณ์ไปเอง
อยู่ใกล้ๆหนูเลยเมื่อกี้ไม่ได้คิดไปเอง
คิดไปเอง
รีเพย์ได้
เราไม่เชื่อ
ทีมงานช่วยตัดภาพย้อนหลังด้วยฮะ
อะไร
ว้าวว้าวมันมาแล้วตกใจ
อุ้ยอุ้ย มันกลัวมันกลัวแมงมุมเราเปล่ามีแมงมุมใน SCP ศูนย์ศูนย์
อุ้ยล่วงไอ้บ้าเดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ยชิบหายหนูล่วงได้ไงอะ
เดี๋ยวมี
อะโจ
คนแกล้ง
อะไร
เฮ้ย
มีคนแกล้ง
ไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้โหเดี๋ยวหนูไม่เอาหนูไม่อยากตายแล้ว
อะโจ คอนเทนต์อีกแล้ว
โอ้ย
ไม่ฟิวตกไปเองหรือเปล่า
เฮ้ยพี่แชมป์ออกไปข้างนอกเหรอ
ดูดิ
ว้า
ว้าว
จ้า
นะว้าวนั่นไงนะ
เฮ้ยมันน่าได้
ว้าวว้าวทุกคนดูด้วย
ไม่รอดแล้ว
ว้าวว้าวว้าวตกอุ้ยตกตกเฉยไอ้บ้าตกเฉยเลย
เอาฟิวขึ้นไปข้างบน
ตกหนูตกหนูตก
เดี๋ยว
พี่ฟิวขึ้นเร็วพี่ฟิว
เอามันโดดไปแล้วอ่ะ
พี่โจเมื่อกี้พี่โจเอาของออกให้หนูตกปะเนี่ย
ตกเองอะดิ
มีคนแกล้งมีคนแกล้งแน่เลยเฮ้ยแต่ไม่มันยังไม่ไปอ่ะเราเห็นมันเมื่อกี้เนี่ยเราออกไปแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
โอ้
เฮ้ยเช้าแล้ว
อืม
เรายังจะอยู่ที่นี่ต่อไหม
ไปแยกกันสำรวจดูก็ได้เออไป
ไปสำรวจ
ไป
กันสามคนก็ได้เดี๋ยว set up บ้านให้
มาเองแล้วกันนะพี่โจนะไม่มารับแล้ว
ไม่ไม่ใช่ว่าจะกลับมาบ้านคืนนี้เหรอ
ไปอยู่ที่อื่น
เราไม่รู้เหมือนกันเราจะไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่เราจะไปเรื่อยๆเราไม่ปักหลักอยู่ที่เดิมแล้ว
อุ้ยมีบ้านด้วย
เอ้ยบ้านบ้านบ้านนี่แหละบ้านของเรา
แต่ไม่มี
เฮ้ยมีอาหารเต็มเลย
อู้หู
นี่นี่เก็บ
แต่มัน
เก็บมาเผื่อได้
เก็บเก็บนี่นี่นี่
อีแต่มันสกปรกมากเลย
ไปด้วยครับ
ห้องครัวห้องครัวมาเก็บกินอาหาร
แต่ห้องมันหนูกินไม่ลงหรอกพี่แชมป์กินเหอะมันดูดิขึ้นลาหมดแล้วอะ
อ้าวแล้วใครเก็บไปหมดเลยอ่ะ
ไม่ต้องสงสัยครับเป็นเองครับ
เอ้า <laughs> เบ้นเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคืนให้ตรงนู้นมีไอ้นี่ด้วยเขาเรียกอะไรอะท่าเรือเหรอท่าน้ำ
อ๋อไปไปท่าน้ำไปท่าน้ำเบนมีเบนมีเบ็ดตกปลาด้วยเหรอ
เมื่อกี้เจอตรงนี้ครับหลังบ้านตกมาสองชั่วโมงแล้วปลาไม่ติดเบ็ดเลยแสดงว่าไม่มีดวงทำบาปอุ้ยพูดปั๊บเข้าปุ๊บเลย
อยู่ เออเออมันจะเข้าตัว
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยแล้ว
เฮ้ยเราเกาะตัวกันไว้เฮ้ยอยู่บนหลังคานี่แหละอย่าออกไปไหน
ไม่ไม่น่ารอดนะต้อง
มี
ไม่
สร้างก่อน
ไฟฉายไหม
น่าไม่ไม่น่าจะสูงพอมันกลัวน้ำหรือเปล่ามันไม่มาแถวนี้เลย
ก็นั่นแหละหนูคิดแผนสองไว้ก็คือถ้าหลบตรงนี้ไม่ได้หนูจะโดดลงน้ำเลย
โอ้โห
นี่มันไม่มาจริงๆนะเนี่ยคืนนี้รอดไปได้
อืม
เย
เออรอ้ดแล้ว
เช้าแล้ว
นี่คือนี่โอ้โหสูงมากฟิลไม่รู้จะตัดไม้ไปทำไมอ่ะตัดไปฟิลก็ไม่สร้างอ่ะ
มันได้ประสบการณ์เงี้ยครับ
เออตัดไปก็ได้
เผื่อเราจะสร้างอย่างอื่นได้ไง
เฮ้ยเจอรูด้วยอ่ะมีถ้ำข้างในด้วยจะมี
เฮ้ยจริงเหรอตรงไหน
มี SCP อะไรตรงนี้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับ พี่แชมป์แล้วกัน
mark mark จุดไว้ mark จุดไว้
ว้าว
อุ้ยบ้าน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 
ทุกคนหนูหาบันไดบ้านไม่เจอค่ะ
หลังคาอะไร กระโดดเอ้ากระโดดไม่ถึงอีก กำ
โอ้มันอยู่ข้างล่างโอ้มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมันอยู่ใต้น้ำ
เฮ้ย ขึ้นมาเร็วครับขึ้นมาเร็ว
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงมันอยู่ใต้น้ำ
มันจะตีแล้วมันจมน้ำตายหรือเปล่ามันจะมาแบบมาทำร้ายเรา <laughs> น้องฟิวรีบขึ้นมาเฮ้ยมันจะขึ้นมานี่เปล่ารีบมา
เฮ้ยแต่มันหายไปไหนแล้ววะ หรือเปล่า ไปแล้วไม่รู้หนูแผนสองใครจะอยู่ตรงนั้นอยู่ไปหนูจะอยู่ตรงนี้หนูลอยคอละเฮ้ย
ลอยคอนี่ไม่น่าแผนสองน่าจะแผนสุดท้ายนะ
ไปเช้าแล้วเดี๋ยวเราไปห้องใต้ดินกันทั้งนั้น
เดี๋ยวเรา ไปลองเข้าไปในถ้ำเดี๋ยวพี่
อ่ะไป ลุย
เขาถ้ำกัน
พี่โจมายัง
เปิดแมปแล้วเดี๋ยวหาของกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปสมทบ
น่ากลัว
อยู่ทางเหนือเห
มาทางนี้
มาก
รอ
แล้วไงต่อ
แล้วถ้าสมมติว่ามันกลางคืนตอนเราอยู่ในถ้ำทำไงอะ
อืมตกใครตัวมันนะ
ง่ายมาก
เราเล่น
แนวเบนซ์อยู่ไหนเรายังไม่เห็นเบนซ์เลย
เลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายเอ้า
อ๋อ
มืดแล้ว
โอ้โหแล้ว
มืดจริง ทุกคนกลับเจอกันที่บ้าน
พี่แชมป์ไปกลับกลับไหมอะ
กลับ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 
อย่า panic ฮะกำลังส่งทีมงานไปรับ
เดี๋ยวพอกลับถึงบ้านส่งตำแหน่งแมปให้ด้วย
งั้นเราไปรับพี่โจกันที่บ้านเก่ากันไหม
โอ้นี่คือภารกิจเราใช่ไหม
ไป
ภารกิจตอนนี้เลยนะ
เราอย่าทิ้งเพื่อนสิถึงแม้ว่าพี่โจอ่ะเขาจะชอบเอาเปรียบเพื่อนชอบแกล้งเพื่อนชอบทรยศพวกเราแต่ว่ายังไงเขาก็เป็นเพื่อนร่วมทีมเรานะ
ทำไมมันมีหลายหัวข้อเลยวะ ทำไมมันเยอะจังวะ
งั้นเราไปรับพี่โจกัน
ออกปฏิบัติการไปช่วยเพื่อน
ไปไปรับพี่โจ ไป เอ้ยเจอทางเข้าลับอยู่ตรงนี้ตรงหินเห็นไหมเราต้องปักหมุดไว้ว่าทางลับ
ทางลับเฮ้ย
ไม่ใช่
มันปักหมุดได้แค่สี่ location นะ
วิ่ง
อ้าวเช้าแล้ว
เช้าแล้ว
ยังไม่ได้ไปช่วยพี่โจเลย
ไป ปิดไปรับเลย
มาเนี่ยแหละไปรับมาไปรับตอนเช้าพี่โจมา
อ่ะไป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 รับไปรับไปรับไปรับ
เมื่อกี้เห็นพี่โจแล้วกระโดดอยู่บนหอตึกอะลงมาเห็นแล้วเนี่ยเห็นใช่ไหมเนี่ย
เออ
กินอะไรมันถึงจะได้พลังงานอ่ะ
กินน้ำครับ
อ๋อเออถ้าเราอยู่
น้ำนี่กินได้ไหมเนี่ย
<laughs> พี่จำกินน้ำเหรอ
ไม่มันกินได้ไหมไม่ได้ <laughs> กินยังไงอ่ะ
<laughs> อุ้ยมีขวดน้ำตรงนี้มีน้ำมีน้ำอุ้ย
มัน อุ้ย
อุ้ย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
มันต้องไปหาคีย์การ์ดนั่นแหละถ้าจะลงแมปอะ
พูดตามตรงนะ
เดี๋ยวเราต้องไปหาคีย์การ์ด
แต่หนูเหมือนเจออ๋อเนี่ยเหรอคีย์การ์ดหนูเจอ
เจออะไร
อ้าวอยู่ดี
เฮ้ยตรงไหน
drop เองเหรอ
ใช่อยู่ข้างบนเลยเนี่ยตรงทางหนูตอนแรกหนูก็งงว่ามันคืออะไรดำๆงั้นเหลือเบนซ์กับพี่แชมป์ที่ยังหา
โอเค
แชมป์
การ์ดไม่เจอใช่ปะ
เดี๋ยวตอนเช้าเราไปสำรวจถ้ำรอแล้วกันรอการ์ดครบก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแลบ
เย่
อื้อหือเสียงไก่ดังมาก
ยังยังตกใจอยู่เหรอเนี่ย
ไปเลยไปเลย
เข้าไปเลยในถ้ำเลยครับลุย
โอ้ยในถ้ำมันจะมีอะไรไหมอะเราไม่มีอาวุธสู้มันเลยอะ
อยากไปดูแบบสุดถ้ำอะว่ามันมีอะไรอะเผื่อจะเจอทางออกอีกทางนึง
เฮ้ยเจอทางออกแล้วมันเป็นรถไฟเฮ้ยมีอาหารด้วยน้องฟิว
อุ้ย วู้
สำรวจมีอะไรบ้าง
ไหนไหนมีของให้กินไหมอะอ้าวพี่โจกินแฮมชกแฮมเบอร์เกอร์ไว้
ต้องรีบต้องรีบจก
โอ้เราน่าจะกลับไม่ทันแล้วล่ะทุกคนลองดูไหมว่าแถวนี้มีที่ไหนที่เราจะพอหลบได้บ้าง
มันอยู่ใกล้บ้านแรกเราป่ะ
เฮ้ยมันคนละทิศเลยนี่ทิศใต้
แล้วมันมีเสาสัญญาณตรงนี้ด้วย
ซวยแล้วไง
สัญญาณขึ้นเสาสัญญาณก่อนทุกคนไปเสาสัญญาณ
ปฏิบัติการรีบสร้างตรงนี้แล้วก็หลบตรงนี้เลยนะฮะ วู้วู้ จอหนู
มาเหรอ
ว้าวมันมาโอ้ my god โอ้โห ตาย อุ้ยหนูก็มาเกิดอยู่ที่บ้านหนึ่งอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวไปหา
เออเรียบร้อยโอ้ย
ยังไงเช้าละ เฮ้ยหนึ่งเจ็ดสามอีกตัวเหรอน้องฟิวอยู่ตรงไหนบ้านกลางเหรอ
อยู่บ้านหนึ่ง
ไปเจอตรงร้านขายของก็ได้เดี๋ยวไปซื้อของด้วย
สามสิบ Robux
ใช้ได้ตลอดปะ
ไปได้ตลอดไม่ไม่มีวันพัง
อุ้ยจัดไป สามสิบ Robux
แต่มันจะเป็นสีเขียวนะจอ
เออไม่เป็นไรแล้วแว่นตาล่ะแว่นตาไว้ทำอะไร
ดูอะไรช่วยคุณสามารถดูได้ที่ศูนย์เก้าหกจุดอะไรเนี่ยคืออะไร
โอ้อ๋อสามารถให้เราดู SCP ศูนย์เก้าหก ได้ไงซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยเราจะไปสำรวจตรงไหนกันต่อฮะทีนี้
อ๋อ ก็ตรงทางลับพี่ฟิวเมื่อกี้เข้าได้ไหมเฮ้ยเจอเอ้ย
อุ๊ยโอ้โห my god
อุ้ย ชิบหายละ
ฟิวใช้ละฟิวใช้ night vision ละ
work ไหม
เออโคตรดีอ่ะ
โคตรดีอ่ะชัดจัดเลยลุงงี้ซื้อนานแล้ว
ชัดแจ๋ว
เราน่าจะไปไหนไม่ได้แล้วมั้ง
งั้นเราอยู่ตรงนี้แล้วเบน
เออพี่แชมป์มาพอดีเลยหาทางขึ้นไปบนหลังคากันดีกว่า
นะ
หายไปไหนกันนั้นนะหลงทางประจำเลย
พี่โจไม่เกาะกับเพื่อนเลย
อยู่ตรง ใช่พี่โจอย่าแยกกับเพื่อนดิพี่แยกแล้วมันบอกกันยาก
อุ๊ยมันมามันมาเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนเฮ้ยรอดไหมวะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันร้อง
อุ้ย เฮ้ยมันอยู่ไหนอะมันได้ยินเหรอ
มันอยู่ไหนไม่รู้ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมเสียงใกล้ๆแถวๆนี้เหรอ
อุ้ย อุ้ย
น่ากลัว
ไม่ใช่
เฮ้ย
มาก
แล้ว
เฮ้ยน่ากลัว
น่ากลัวจริง
รีบสร้าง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 อีก
ไม่มีอุปกรณ์อะไรการสร้างเลยอุ้ยขนลุกเลยเมื่อกี้
เสียงเงียบแล้ว
ไม่รู้สร้างอะไรเป็นสร้างเละเลยตอนนี้
<laughs>
กดกดอย่างเดียว
ถือว่าเราสร้างที่หลบภัยได้ดีรอบนี้
โอ้
อืม
ดูดิดูดิ
ปิด night vision แสบตา
อย่า ประเด็นคือไม่น่าจะใช่การสร้างที่หลบภัยที่ดีเป็นการสร้างแบบไม่ได้ไอ้นี่เลย
ทำไมพี่แชมป์มันบอกว่า not allowed to edit this อ่ะคืออะไรอ่ะ
อ่ะหรือแล้วหรือแล้วน่าจะของเบนซ์อะเบนซ์กดยับอะเมื่อกี้
ไปบ้านบ้านสองเอาดีกว่า
มาแล้วไหนเบ็ดตกปลา
นี่ครับอยู่ตรงข้างบ้าน
โอเค ได้เบ็ดตกปลาแล้ว
หลงพอออกจากร้านปุ๊บหายหมดเลย
อุ้ย
อ้าว
ไว
ตกใจ
อุ้ย
แท้
อยู่ตรงนี้พอดีเลยกำลังจะตกปลา
เรามี night night vision
ต้องกดอะไรกดคลิกเหรอ
ต้องใกล้น้ำครับคลิกซ้ายครับคลิกซ้ายต้องใกล้น้ำกว่านี้
คลิกใกล้กว่านี้อีกเหรออีกนิดก็ตกแล้วนะ
<laughs> เออได้แล้ว
มันอืม
ตกน้ำกันสักพักตกอ้าวอู้
ลองลองหมุนหมุนตัว
ไปแล้ว
ตกน้ำไอ้บ้าไอ้บ้าเดี๋ยวทำไมหนูตกน้ำ
ก้ม <laughs>
ยืนปากมาก
พี่โจแกล้งว่าพี่โจผลัก
มันชนกันเองได้ที่ไหนลองเอาตัวไปชนกันดูดิ
อันนี้อะไรวะเนี่ย
ขึ้นมาน้องฟิว
กำลังไป
ยังไม่เจอยังไม่เจอ SCP
มีไหมในน้ำมีไหมน้องฟิว
ไม่มีไม่มี
อย่า panic
ปากมาก
พี่โจแกล้งว่าพี่โจผลัก
คืนนี้เราจะผ่านไปได้อย่างชิวๆหรือเปล่า
อืม ไม่ได้ทำอะไรเลย
เนี่ยเฮ้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่นี่มันอยู่นี่พี่แชมป์มันนั่งอยู่มันนั่งอยู่
อยู่ไหน
มาแล้ว
เนี่ยมันนั่งอยู่มันนั่งอยู่อย่าง
ไหน
มาแล้ว
สงบเสงี่ยมเลย โอ้โอ้เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยหนูโดนอะไร
อุ้ย
ทำไมอะทำไมโดนอะ
นี่มัน warp เหรอ มัน warp
มัน warp มา อุ้ยมันร้องใหญ่เลยเฮ้ยมันยังอยู่ข้างล่างน้องฟิว
ทำไมหนูโดนอะ เฮ้ยไหน
เอา
ดูดิ
ไหนไหน
มันยังอยู่พี่ฟิวยังอยู่
ริมน้ำ
เฮ้ย มันนั่งอยู่จริงด้วยนี่หนูไปมองมันดีกว่าแฮ่
โอ้
อ้าว
โอ้โห
สว่าง
ตา
โอ้
โอ้โ
จะบอด
โอ้โอ้ตาจะแตก
ห
โอ้พอเช้ามันหายไปเลยอ่ะ
เอออ่ะทุกคนนะคะตอนนี้เราก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะนะคะเป็นเวลาทั้งหมดสิบเอ็ดวันพวกเราก็สามารถหาการ์ดได้ทั้งหมดสองใบนะคะเพื่อใช้เข้าในห้องแลบยังขาดอีกสองใบจึงจะต้องตามหากันต่อในคลิปหน้ายังมีอีกหลายที่เลยที่เรายังสำรวจไม่ครบนะคะฝากทุกคนกดติดตามนะคะกด
ใช่
Subscribe กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องฟิวเด้อด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไง